ไม่ว่าจะเป็นพี่โอชัยยันหรือใครก็แล้วแต่ หรือพี่แสงหรือใครหรือพี่เอหรือผม หรือพี่เบิร์ตหรือใครก็แล้วแต่ นะครับ หรือใครก็แล้วแต่นะ ที่ไม่มีลูกผมเชื่อบุคคลพวกนี้ยันพี่หน่อยเจ้าจอมอะไรที่ผมรักเนี่ยองโอชัยยันเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีหรอกพี่โอเดินเล่นไก่เนี่ย คือเบื้องเบื้องต้นเนี่ย นะครับ คือถ้าน้องจะเดินทางเนี้ยเรายังรักในการตีเรายัง สนุกในการตีหรือคุณจะแบบหารายได้ในการตีเนี่ย คุณก็ต้อง สร้างความเชื่อมั่นนะครับ ให้บุคคลใกล้เคียงเบื้องต้นก็บุคคลใกล้เคียงก่อนนึกออกใช่ไหม บุคคลใกล้เคียงบุคคลข้างเคียง เพื่อนฝูงเราไม่ใช่ไก่อะไรก็เอาไปตีดูเล่นไก่นู้นก็เอาไปตีอันนี้ผมไม่ได้ว่าน้องนะครับบอกก่อนไก่อะไรก็เอาไปตีไปหมด คือเดี๋ยวมึงก็แพ้เดี๋ยวมึงก็เลิกเดี๋ยวมึงก็แพ้เดี๋ยวมึงก็เลิกคืออาจจะมีชนะก็ ลำบากยากเย็นนะครับหรือชนะบ้างแพ้บ้างเนี่ยชนะตัวแพ้ตัวอะไรเงี้ย ใครจะไม่เลือกคุณคิดเดถ้าเป็นตัวคุณจะร่วมเป็นร่วมตายกับเราไหม คือซึ่งผมมาจุดเนี้ย ผมแม่งมาจากศูนย์เลยนะไปตีไก่จาก พันร้อยจากจากจากหนึ่งใบเทาเหมือนกันนะ จากแค่สิบเอ็ดใบเทาสิบเอ็ดใบแดงเหมือนกันนะ นะผมเริ่มจากตรงนี้เหมือนกัน ทำให้เห็นว่าเฮ้ย เออ ไอไอคนเนี้ยแม่งมีการพัฒนาเว้ยไอคนนี้มันดีขึ้นไปดีขึ้นไปเว้ยเดี๋ยวเขาก็มาขอแบ่งเรานะครับ เขาก็มาขอแบ่งเรา พอเขาขอขอแบ่งเราเนี่ยมันก็จากคนเป็นสองคนมันก็ต่อยอดไปเรื่อยนึกออกใช่ไหม คือเรามีความซื่อสัตย์เรามีความจริงใจ แพ้ ก็ให้เห็นก็แพ้แบบแพ้ก็แพ้แบบ สุดอะคือแพ้มันก็พูดไม่ได้ว่ากูแพ้อะ คือคือบางคนเนี่ย อ้วนจับเพอพอแล้วนะครับคืออยู่กับเราเนี่ยอ้วนจับเพอพอแล้วให้เขารู้ว่าแพ้เนี่ย ก็คือถึงที่สุด นึกภาพออกใช่ไหม ในการแพ้แต่ละครั้งเนี่ยฉันแพ้ก็ให้มันถึงที่สุดนะครับแพ้แล้วก็กลับมามีการบ้านมาคิดมาทำนะ อย่าไปโทษใครเขาโทษตัวเรานี่แหละนะครับ ถึงว่าไก่อ้วนไก่ผอมไก่อะไรก็แล้วแต่แม่งอยู่ในสุ่มเชื่อผมเถอะมันเป็นอื่นไปไม่ได้เลยนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวเรา มันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้น เราก็เลยอยากจะบอกตรงนี้ว่า คือคุณทำให้ดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่งมีคนมาหาคุณเองเชื่อผมเถอะนะครับ มาหาผมก็ ไม่ใช่ว่าผมเอามาเอาผมเป็นแบบอย่างหรอกคุณอาจจะดูคนอื่นก็ได้ที่เขาแบบ พี่โอหรือใครเนี่ยที่เขาก้าวฝั่งฝันมาถึงตรงเนี้ย เราต้องลำดับว่าเขาต้องมีความเชื่อใจก่อนไหมล่ะเขาถึงจะมาหาเรา นึกออกใช่ไหมเขาถึงจะมาหาเราจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามมันก็จะต่อยอดไปงี้ นึกออกใช่ไหมครับนี่แหละถึงน้องถึงจะมีรายได้นะทำอย่างนี้นะนะทำอย่างนี้นะ อ่า แต่ว่า นะทำอย่างนี้นะถึงได้อย่างนี้แต่คิดว่านะทำไม่ดีก็ลองดูมุมมองตรงอื่นนะครับ เอ๊ะเขาทำกันมายังไงเนาะเขาถึงมาถึงตรงนี้เนาะมีพวกหมู่ร่วม คือตัวไหนเขาก็เอาหมดอ่ะไม่ว่าเป็นต่อเป็นรองเขาเอาหมดอ่ะนะครับ นะครับ คือเขาอ่ะช่วยค่าสินสอดตลอดแหละว่าง่ายๆนะ ก็ฝากกดติดตามด้วย ก็วันนี้ผมก็มาคุยแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะต้องทานข้าวเที่ยงแล้วช่วงนี้อิดโรยมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวก็กะว่าจะงีบซะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ก็ ต้องไปเปรียบไก่อีกรถติดอีก กำลังจะบอกโปรโมเตอร์ว่าเลื่อนไปสามทุ่มไหมเพราะว่าเมื่อคืนน่ะเปรียบกับพี่แสงน่ะสามทุ่ม